คราวนี้เรามาพูดกันถึงหลักการมีส่วนร่วมนะคะ เรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยเราจะดูจากอะไรบ้าง มันมีหลายขั้นอย่างที่เราเรียนกันเมื่อกี้นะคะ ก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลค่ะ หน่วยงานของเราให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชน เอาง่ายๆนะคะ ถูกต้องเที่ยงตรงทันการพอเพียงเข้าใจได้ง่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายมาเป็นอุปสรรคหรือเปล่า เพราะบางทีเราให้ค่ะ แต่ข้อมูลนั้นอาจจะไม่ครบถ้วน หรือบางทีเราให้แต่ส่วนดีค่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการทุจริตได้ง่าย เพราะว่าประชาชนไม่รู้ข้อมูลเลยค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ยกว่าจะรู้ข้อมูลก็มันผ่านไปไกลแล้วนะคะดังนั้นแล้วก็บางทีข้อมูลที่ได้เนี่ยก็เป็นภาษาที่ชาวบ้าน อย่างเราไม่เข้าใจค่ะ ต้องปีนกระไดฟังที่เขาพูดกันอย่างนั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการรับฟังความคิดเห็นประชาชนเนี่ยมันครอบคลุมเป็นระบบหรือไม่ ครอบคลุมคือครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มค่ะ ทุกพื้นที่ แล้วก็เป็นระบบคือจะต้องมีตั้งแต่ให้ข้อมูลมาก่อนถึงจะไปรับฟังเขาได้ค่ะ แล้วก็มีขั้นมีตอนในการทำงานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจไหม เพราะว่าบางเรื่องประชาชนต้องร่วมตัดสินใจค่ะ ถ้าไปไม่ถึงขั้นตัดสินใจเนี่ยจะทำงานยาก เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก เมื่อเป็นเช่นนี้เขาจะเป็นคนบอกว่าโอเคหรือไม่โอเคได้หรือไม่ได้ นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการพัฒนาความสามารถเราก็ต้องไปดูว่า หน่วยงานของเราเนี่ยมีการพัฒนาความสามารถให้เขาเข้าร่วมได้ไหม เราแปลเป็นกี่ภาษา เรามีภาษามือหรือไม่ เรามีสื่ออื่นๆหรือไม่ เข้าถึงกลุ่มเยาวชนเราต้องใช้สื่อไหน เข้าถึงผู้สูงวัยเราใช้สื่อไหน เข้าถึงคนทำงาน เข้าถึงคนกรุงเทพที่ไม่ค่อยอยู่บ้าน วันๆก็ทำงานกว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำเนี่ย เราจะเชิญชวนให้เขาเข้ามามีส่วนร่วม ตั้งแต่เริ่มรับรู้ไปจนกระทั่งถึงร่วมติดตามตรวจสอบได้อย่างไร ไม่รอจนสุดท้ายเนี่ยมันเกิดความเสียหายกับรัฐค่ะ เช่นบางทีรัฐไปอนุมัติอนุญาตโครงการนะคะ ทั้งๆที่ผิดกฎหมาย เช่นสร้างอาคารผิดกฎหมายนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยประชาชนตอนแรกก็ไม่ได้รับรู้อะไร แต่ตอนหลัง เขาพอมีเวลาเขาจะก็จะไปดูค่ะ ยิ่งคนที่มีความรู้เยอะเนี่ยเขาจะไปดูว่าโอ้นี่มันผิดกฎหมายนี่นะ ก็เกิดการฟ้องร้องแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นรัฐค่ะ ที่จะต้องชดใช้และจะต้องไปจัดการกับเรื่องนั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นมามากมายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงถึงจะให้เขาเข้าถึงตรงนี้ หรือจะเปิดโอกาส ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างไรแล้วเราต้องไปดูว่าผลสัมฤทธิ์ของเราเป็นอย่างไรเพราะว่าประชาชนอาจจะมีส่วนร่วมแต่ไม่มีความหมายเขาเรียกว่าสักแต่จัดนะคะร่วมเหมือนกันแต่ว่าเป็นมวลชนสัมพันธ์อย่างเงี้ยไม่เรียกว่ามีส่วนร่วมเพราะว่าให้ประชาชนมาชื่นชอบชื่นชื่นชมกับการทำงานของรัฐอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าบางทีมันก็มีเรื่องของต้องเฝ้าระวังเหมือนกันในกระบวนการที่ทำงานนั้นนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าประชาชนไม่เหมือนกันคำว่าเท่ากันกับเท่าเทียมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาจะทำกิจกรรมเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจว่าถึงแม้เราให้เหมือนกันแต่บางคนก็รับไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องมีความละเอียดอ่อนในการพิจารณาค่ะแล้วต้องไม่ให้ อุปสรรคมาขวางกั้นการเข้าถึงโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะโดยเฉพาะการรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่ะ ในความเป็นจริงเนี่ย คนที่มีอำนาจ คนที่เข้าถึงข้อมูลได้คือคนที่มีอำนาจ ก็จะเป็นแบบรูปที่สามคือในความเป็นจริง คนเตี้ยก็ต้องอุ้มคนค่อม แต่คนที่มีอำนาจคนที่มีบทบาท สูงก็คือคนที่มีอำนาจแล้วคนที่ทำทุจริตก็จะเป็น เรื่องนี้แหละค่ะคนพวกนี้แหละค่ะที่จะก่อให้เกิดการทุจริตเพราะว่าเขามีบทบาทเขารู้ข้อมูลเขารู้ช่องทางแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วนอกจากนี้ในกระบวนการมีส่วนร่วมอะค่ะ ถ้าเรารวมตัวกันเป็นประชาสังคมแล้วเราก็มันมีประชาสังคมที่เป็นการรวมตัวกันของคนด้อยโอกาสคนพิการ กลุ่มต่างๆมากมายเราเปิดโอกาสให้เขาเข้าถึงแค่ไหนเรามีการบริการ ให้กับเขามากน้อยแค่ไหนดูรูปนี้นะคะจะเห็นว่าเราใส่ใจกับความละเอียดอ่อนในเรื่องนี้ว่าคนเราไม่เหมือนกัน equality คือรูปขวาเข้าถึงต้นไม้คือทุกคน มีผลไม้ให้ท่านหยิบแต่ว่าหยิบไม่ถึงค่ะ ต้อง ให้กับคนที่ด้อยกว่าเยอะกว่าเขาเขาเรียกว่าการเลือกปฏิบัติที่เป็นธรรมค่ะเมื่อเป็นเช่นนี้สวัสดิการสำหรับคนบางกลุ่มถึงจำเป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมหรือว่าการสื่อสารกับคนบางกลุ่มจึงมีความจำเป็นมากขึ้นมันไม่มี one size fit all ไม่มีรูปแบบเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนค่ะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าประชาชนเนี่ยไม่เหมือนกันเราอยากจะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทำไมประชาชนไม่เข้ามาดูมาเข้ามาตรวจสอบ ลักษณะจริตของคนไม่เหมือนกันค่ะเราดูจากเรื่องของ ความไม่สนใจคนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะอยู่วงนอกถ้าไม่ถึงตัวจะไม่กระโดดมาเป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ แล้วบางกลุ่มก็เป็นขอเป็นนักสังเกตการณ์อยู่ข้างนอกแต่บางกลุ่ม active มากเลยขอวิพากษ์วิจารณ์พวกนี้ เป็นกลุ่มคนที่ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกเรื่องเราก็ต้องใส่ใจกับกลุ่มนี้นะคะเพราะว่าเขาสนใจ แล้วบางกลุ่มมีความรู้ทางเทคนิคเยอะเพราะฉะนั้นในหลายโครงการของรัฐเนี่ยเราต้องการคนพวกนี้ค่ะคนที่มีความรู้ทางเทคนิคที่จะเข้ามาตรวจสอบได้นะคะอย่างเช่นคนที่มีความรู้ทางวิศวกรรมเขาจะดูถนนปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าถนนสายนี้เนี่ยมันมีปัญหาละเรื่องนี้มีปัญหานะขับรถไปตามถนนเราจะรู้เลยว่าโอ้ยนี่มันราคาเท่าไหร่ป้ายเท่านี้ตอนนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยแล้วต้นไม้นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยหรือว่าอาคารนี้เป็นเท่าไหร่แล้วสุดท้ายได้ใช้ประโยชน์หรือไม่มันเกิดอะไรขึ้นบางกลุ่มใน active มากบางกลุ่มอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเราต้องจัดการการมีส่วนร่วมที่เหมาะสมกับจริตของแต่ละคนแล้วแต่ละกลุ่มเขาจะกระโดดขึ้นได้นะคะเมื่อเวลาผ่านไปปุ๊บเขารู้ข้อมูลมากขึ้นเขาอยากจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมหรือไม่ เราจะทำกระบวนการมีส่วนร่วมหรือไม่บางเรื่องมีผลกระทบอย่างชัดเจนเลยค่ะบางเรื่องกระทบบางกลุ่มมากกว่าบางกลุ่มบางเรื่องเนี่ยประชาชนสนใจอยู่แล้วบางเรื่องเขาโต้เถียงกันอยู่แล้วว่าโอเคไม่โอเคดีไม่ดีบางเรื่องเขาเกิดความตกลงการตกลงกันไม่ได้เขาไม่เชื่อเรื่องนี้เขาไม่เชื่อว่า วิธีการนี้ของรัฐบาลเนี่ยจะแก้ปัญหาได้แล้วเขารู้สึกว่ามันอาจจะมีการทุจริตในกระบวนการด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ต้องสร้างการมีส่วนร่วมค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยบางเรื่องเกี่ยวข้องกับค่านิยมนะคะหรือเป็นเรื่องทางเทคนิคเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันเรื่องเทคนิคกับเรื่องค่านิยมถ้าเอามารวมกันแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช้การมีส่วนร่วมไม่ได้เลยค่ะเอ่อ เดินข้ามถนนเนี่ย ตะปูโผล่ออกมานะคะหรือว่าข้ามสะพานตะปูโผล่เราก็ใช้ค้อนตอกจบแต่บางเรื่องไม่จบนะคะเพราะว่า มันมีเรื่องค่านิยมว่าจะสร้างสะพานนี้จะต้องออกแบบอย่างไรจะอยู่ตรงไหนจะมีอะไรประดับบ้างจะต้องคำนึงถึงวัฒนธรรมค่านิยมไหมอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเราจะเห็นเรื่องของเสาไฟฟ้ากินรีเนี่ยนะคะเยอะแยะถ้าค่านิยมของบางคนเขาบอกอุ้ยถ้าเสาไฟฟ้านะมันจะต้องมีหงส์เพราะว่า บรรพบุรุษเราเนี่ยเขานิยมหงส์นะ วัฒนธรรมของเราเนี่ยชอบหงส์วัฒนธรรมของเราเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับ ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันมีค่านิยมอยู่ค่ะแล้วสุดท้ายก็เลยสร้างกันเยอะแล้วไปสร้างในทุ่งนาซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ต้องช่วยกันดูค่ะนอกจากนี้เนี่ยบางเรื่องมีศักยภาพที่กระทบกับสุขภาพหรือความปลอดภัยของประชาชน โดยไม่ได้คำนึงถึงเพราะว่า เอาง่ายเข้าว่าแล้วก็ แทนที่จะไปในที่ที่เขาต้องการกลับไปในที่ที่เขาไม่ต้องการเพราะเรื่องของการทุจริตก็มีเยอะนะคะสร้างสะพานแล้วค่อยขุดคลองหรือทำถนนไปในที่ที่ไม่มีคนเดิน บางเรื่องเนี่ยเราต้องการการสนับสนุนบางเรื่อง เราต้องใช้ ความรู้จากผู้มีส่วนได้เสียต้องใช้ความรู้จากประชาชนเพราะเขามีข้อมูลมากกว่าเรา สุดท้ายเขาจับผิดราชการได้เลยค่ะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม อย่างตามมาตรา ห้าสิบแปด เนี่ยประชาชนต้องมีส่วนร่วมในในโครงการหรือนโยบายที่เขาได้รับผลกระทบนะคะแล้วต้องมีการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอะไรพวกนี้นะคะเรื่องพวกนี้ไม่มีส่วนร่วมไม่ได้เลยเพราะว่ามันล่อแหลมต่อการทุจริตอย่างมากท่านก็จะเห็นละไปสร้าง อาคาร นะคะสร้างตึกอยู่บนที่สูงในลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ อย่างเงี้ยมันทุจริตเลยนะคะถ้าประชาชนไม่ช่วยกันตรวจสอบเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีการเอาที่หลวงไปไปทำประโยชน์แบบนี้หลายที่เนี่ยที่ดินของหลวงกลายเป็นที่ดินของเอกชนเยอะแยะถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วม กฎหมายกำหนดว่า เรื่องนี้ทำไม่ได้แต่สุดท้ายทำได้ มันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วค่ะตอนนี้โครงการที่ที่มีส่วนร่วมจะสำเร็จได้คือประชาชนมีความคาดหวังค่ะว่าจะสำเร็จได้ง่ายประชาชนอยากได้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจประชาชน ได้รับผลเขารู้สึกว่าเขาได้มีความหมายตัวเขามีความหมายเข้ามาร่วมตั้งแต่แรกถ้าเขาเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเนี่ย เขาจะเข้าใจว่าโครงการนี้โปร่งใสหรือไม่โปร่งใสเพราะว่าการมีส่วนร่วมมันจะทำให้เกิดความโปร่งใสเพราะว่าข้อมูลข่าวสารมันจะถูกเผยแพร่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันมีทางเลือกเยอะค่ะมากกว่าสิ่งที่เรากำหนดบางทีรัฐก็ชอบเอาคำตอบที่อยากจะเห็นมาตั้งโจทย์ สร้างไม่สร้างมีไม่มีแล้วก็ไปทำ เพราะว่าคิดว่าไอ้โครงการใหญ่ๆแบบนี้มันจะมีหัวคิวเยอะมันจะนู่นนี่มันง่ายแก้ปัญหาได้แต่จริงๆแล้วประชาชนไม่ได้อยากอย่างนั้นประชาชนอยากจะได้สิ่งที่กระทบกับเขาน้อยที่สุดแล้วเป็นประโยชน์กับเขามากที่สุดอย่างเงี้ยแล้วเขามีอิทธิพลในการตัดสินใจ ผู้มีส่วนได้เสียภายในและภายนอกเข้ามาร่วมเพราะบางทีเราให้ประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมอ่ะรับฟังประชาชนแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของโครงการหรือผู้บริหารของหน่วยงานนั้นไม่เคยมาฟังเสียงประชาชนให้ลูกน้องไปจัดแต่สุดท้ายเนี่ยเสียงของประชาชนไม่ได้ถูกได้ยินโดยผู้ตัดสินใจ อันนี้มันเกิดขึ้นในหลายที่และหลายประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการอย่างไร คนที่เฉื่อยชาเราทำข้อมูลข่าวสารไว้ค่ะเดี๋ยวเขาสนใจเข้ามาดูเองค่ะเราต้องให้เขาเข้าถึงง่ายๆนักสังเกตการเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลเตรียมค่ะเช่นเดียวกับพวกเฉื่อยชาแต่เขาก็จะมาดูเป็นประจำนะคะแต่เฉื่อยชาเนี่ยถ้าไม่ถึงตัวจะไม่ดูค่ะแล้วนักวิพากษ์วิจารณ์เราต้องจัดเวทีให้เขาค่ะไม่งั้นมันจะเหมือนวัวนมคัดปุ๊บ ไม่ได้เลยแต่เราต้องมีคุณอำนวยคือผู้เอื้อกระบวนการที่จะตั้งกติกาไม่เช่นนั้นพวกนี้จะพูดเป็นประจำแล้วพูดซ้ำพูดซากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีกระบวนการต้องมีถ้าคนที่มีความรู้ทางเทคนิคแล้วเราก็ให้มาเป็นที่ปรึกษาทางเทคนิคเลยค่ะพวก active มากๆเนี่ยต้องให้เป็นกลุ่มคณะทำงานค่ะทำเวิร์กช็อปให้เขาหรือพวกที่บอกยังไงฉันไม่มีส่วนในการตัดสินใจไม่ได้ให้มาเป็นทีมค่ะให้มาเป็นทีมเจรจาต่อรองทำงานไปด้วยกันค่ะนี่คือวิธีการนะคะ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมตั้งแต่การให้ข้อมูลการปรึกษาหารือการเข้ามาเกี่ยวข้อง การสร้างความร่วมมือและการมอบอำนาจเนี่ยมันจะมีเป้าหมายสำคัญเราให้ข้อมูลเพื่ออะไรให้รู้ว่ามันมีทางเลือกเยอะ ถือว่าเป็นโอกาสที่เราให้กับทุกภาคส่วนแล้วมันมีคำตอบอยู่ในนั้นเราต้องการ ให้เขารู้ว่าไม่ใช่เราตัดสินใจไปก่อนแล้วนอกจากนี้เนี่ยการปรึกษาหารือกับเขาเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีทางเลือกแล้วช่วยกันวิเคราะห์ทางเลือกนั้นแล้วการเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะได้รู้ว่าความห่วงกังวลของพวกเขาเสียงของพวกเขาเนี่ยได้รับการรับฟังและมีความเข้าใจแล้วถูกนำมาสู่การพิจารณาในการตัดสินใจแล้วนอกจากนี้เนี่ยความร่วมมือคือทำด้วยกันค่ะพัฒนาไปด้วยกันแล้ว empower คือมอบอำนาจคือหลายเรื่องเขาทำได้เอง ไม่ต้องรอจน ไปบอกให้เขาทำประชาชนเริ่มต้นริเริ่มไปได้เองทำได้เองตัดสินใจได้เองรวมทั้งจัดสรรผลประโยชน์กันเองแล้วก็บริจาคทรัพยากรกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเมื่อมีส่วนร่วมเนี่ย เขาเป็นใครเขาอยากมีส่วนร่วมไหมถ้าเขามีอิทธิพลสูงเขาสนใจสูง เขาอยากร่วมเยอะค่ะ เขาจะอยู่สีน้ำเงินค่ะ แต่บางคนเนี่ยไม่สนใจจะอยู่สีเหลืองค่ะไม่สนใจไม่มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลสูงแต่ไม่สนใจจะอยู่สีเขียวอ่อนค่ะแล้วก็คนที่สนใจแต่ไม่มีอิทธิพลจะอยู่สีส้มอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันคนที่มีอำนาจคนที่มีตำแหน่งสูงเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้เสียเราอยากจะให้เขามามีบทบาทในการต่อต้านการทุจริตเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้ได้ เอาคนที่มีอิทธิพลที่จะมาจัดการกับผู้ทุจริตได้เลยนะคะก็คือคนที่อยู่ข้างบนแต่คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย สีส้มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาคประชาสังคมค่ะคือไม่มีอิทธิพลแต่มีความสนใจเนี่ยจะเข้ามาสู่กระบวนการช่วยเหลือกันในการต่อต้านการทุจริตได้อย่างไรเราต้องไปดึงคนจากสีเขียวค่ะมาช่วยกันทำงานเป็นเครือข่ายแล้วก็ พากัน เดินหน้าเพื่อป้องกันการทุจริตได้ค่ะเพราะถ้าสนใจแต่ไม่มีอิทธิพลเนี่ย พูดยังไงก็ไม่มีใครได้ยินสุดท้ายก็ต้องม็อบอะค่ะใช้การมีส่วนร่วมที่ไม่ได้ทำกันทั่วไปเขาเรียกว่า unconventional participation การมีส่วนร่วมที่ไม่ได้ทำกันทั่วไป ก็อาจจะล่อแหลมต่อการผิดกฎหมายสุดท้าย เดินขบวน sanction ใช้เข้า change dot com แล้วก็ลงชื่อกันฉันไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่มีใครสนใจสุดท้ายก็ต้องไป illegal participation คือการมีส่วนร่วมที่ผิดกฎหมายฮะ ก็ ทำนำมาสู่ความรุนแรงอันนี้เราไม่ต้องการนะฮะคือประชาชนทนไม่ได้แล้วผู้ปกครอง หรือข้าราชการเนี่ยทุจริตมากสุดท้ายเนี่ยก็ม็อบค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นการมีส่วนร่วมที่เราไม่ไม่ค่อยพึงประสงค์นะคะ คราวนี้เราจะจัดการอย่างไร คนที่ใกล้ชิดคนที่มีมีอำนาจสูงสนใจสูงเนี่ยเราต้องให้เขามีบทบาทค่ะแล้วคนที่มีข้อมูลเยอะแต่ไม่มีอิทธิพลเนี่ยเราต้องคอยเอ่อทำงานกับเขาค่ะพวกพวก เอ็น จี โอ เนี่ยเราต้องคอยให้ข้อมูลเพราะว่าถ้าเขารู้เอง จะเป็นปัญหานะคะเพราะว่าเราปิดข้อมูลมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการผิดกฎหมายด้วยเพราะว่ารัฐต้องเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะคะแล้วก็คนที่มีอิทธิพลแต่ไม่ค่อยสนใจเนี่ยเราต้องให้ความพอใจกับเขาค่ะเขาต้องพอใจเสมอเพราะมิเช่นนั้นเนี่ย มันจะมีปัญหาในการที่จะเดินเดินงานต่อไปนะคะส่วนคนที่ไม่สนใจไม่มีอิทธิพล เขาจะติดตามนานๆครั้งแล้วเราก็ติดตามเขานะคะเราก็ติดตามคอยให้ข้อมูลเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นผู้มีส่วนได้เสียจะมีหลายลักษณะอันนี้เขาเรียกว่าการวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์ให้เป็นค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความพอใจค่ะเพราะว่าประชาชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเขาจะเกิดความพอใจถ้าเขาเข้าร่วมแล้วในกระบวนการนั้นเขาได้รับการยอมรับนับถือ ไม่ใช่สักแต่ทำเขาเรียกว่าเคารพสิทธิมนุษยชน กระบวนการที่ทำก็ไม่ใช่สักแต่ทำเป็นกระบวนการที่โปร่งใสค่ะกระบวนการมีส่วนร่วมที่โปร่งใสพอคนก็จะพอใจกระบวนการแล้วเนื้อหาที่ให้ก็ให้ทั้งส่วนดีและไม่ดีคือเนื้อหาที่ให้เนี่ยมันถูกต้องครบถ้วน ไม่ใช่ให้แต่ส่วนดีเพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็จะยอมรับได้ว่าทำถูกต้องแล้วจะช่วยกันในการที่จะติดตามตรวจสอบต่อไปแต่ถ้าไม่สนใจสุดท้ายก็จะไปติดตามตรวจสอบทางอ้อมหรือ นำไปสู่ความรุนแรงในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้มีส่วนได้เสียเราจะทำไงกับเขา ให้เขาเป็นผู้นำไหม เราจะสื่อสารกับเขาอย่างไร แล้วเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะทำงานกับเขาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบว่าตัวเราเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานกับบุคคลต่างๆมากน้อยแค่ไหนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเป็นคุณอำนาจเคย เพราะฉะนั้นจะมาชวนเขามาเป็นประชาสังคมต่อต้านการทุจริตเนี่ยแต่เราเคยเป็นแต่คุณอำนาจเราไม่เคยเป็นคุณอำนวยคือเอื้ออำนวยให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมเนี่ยทำไม่เป็นเพราะไม่มีความรู้ความสามารถก็ต้องไปพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ค่ะ ส่วนผู้มีส่วนได้เสียที่เขามีความสามารถเขาเป็นผู้นำได้ค่ะเขามีเป้าหมายชัดเจนที่จะมาช่วยกัน เราต้องมีบทบาทในการสื่อสารที่ดีคือสื่อสารสองทางค่ะแล้วก็สื่อสารทั้งไม่เป็นทางการและก็เป็นทางการไปด้วยกันงั้นวิธีการทำงานเนี่ยสามารถทำงานไปด้วยกันได้ เวลาจะทำการมีส่วนร่วมหัวใจคือ เขาเป็นใคร โปรไฟล์เขาเป็นอย่างไรลักษณะเขาเป็นอย่างไรเราจะสร้างความสัมพันธ์กับเขาได้อย่างไรแล้วจะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมแบบไหนการรวมตัวรวมได้แต่ว่าจะไปถึงขั้น action ได้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แค่จัดอีเวนต์ปีละครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยเราต้องคิดนี่ทฤษฎีเลยคือ ให้เขารับรู้ หรือจะรับฟังเขาหรือจะให้เขามา action วัตถุประสงค์เพื่ออะไร แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรา ช่วงนี้ใครคือกลุ่มเป้าหมายเพราะว่าภาคประชาสังคมมีหลายกลุ่มนะคะเราจะทำงานกับกลุ่มไหนแล้วเราทำงานกับกลุ่มเดียวตลอดไปหรือเราจะขยายเครือข่ายด้วย ให้เขาทำงานเป็นเครือข่ายด้วยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและกันให้ความรู้กันและกันว่าเราจะติดตามตรวจสอบอย่างไรเพราะตอนนี้เนี่ยหลายกลุ่มเขาตั้งกันขึ้นมาเองหาข้อมูลเองแล้วเขาเป็นกลุ่มที่ติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐได้ มีกระบวนการทำงานกับเขาอย่างไรและเขามีจิตสาธารณะไหมเพราะว่าไม่ต้องไปจ้างเขาเขาทำเองฮะ นี่คือกระบวนการ มีส่วนร่วมตั้งแต่ริเริ่มไปจนกระทั่งถึงยุติต่อเนื่องคือ มีขั้นมีตอนค่ะการมีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ให้ประชาชนมารับรู้แต่เราต้องการให้เขารวมตัวกันและไปต่อต้านการทุจริตอย่างแท้จริงเขาสามารถที่จะตัดสินใจเดินงานของเขาได้และเขาสามารถที่จะมีอิทธิพลต่อกระบวนการตัดสินใจของรัฐเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานได้ค่ะ นั่นคือตั้งแต่การวางแผนโครงการแล้วอะเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตเนี่ย ให้ข้อมูลประชาชนมากน้อยแค่ไหนให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนมากน้อยแค่ไหน ปฏิบัติไปด้วยกันได้ไหมจัดสรรผลประโยชน์ ให้กับใครแล้วติดตามตรวจสอบใครเป็นคนทำ ซึ่งทั้งหมดนี้ประชาชนมีส่วนร่วมได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าการมีส่วนร่วมเป็นการสื่อสารสองทางและตอนนี้ไม่ใช่แค่สองทางแล้วนะคะเป็นการสื่อสารหลายทางเพราะว่า สื่อสารหลายรูปแบบ on-site ออนไลน์ on air on ground on demand on-site คือไป ทำกระบวนการมีส่วนร่วมในพื้นที่เลย ออนไลน์ทางโซเชียล on air ทาง สื่อทีวีวิทยุเงี้ย on ground ก็คือทำงานบนพื้นที่เลยนะคะ ก็คล้ายกับ on-site on demand คือแล้วแต่กลุ่มค่ะ แล้วแต่เวลาแล้วแต่ช่วงแล้วแต่พื้นที่ on demand คือเขาต้องการอย่างนี้กลุ่มนี้ต้องใช้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเพื่อเป้าหมายที่ดีกว่าการตัดสินใจที่ดีกว่าและสาธารณชนสนับสนุนเนี่ยแทนที่จะมาต่อต้านกันแล้วสุดท้ายเกิดความขัดแย้งค่ะ